คลิปนี้จะพามาส่องกลุ่มปิดของสองหมอลำดังที่จะมีการไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดเย็นนี้ มีวงใดบ้างมารับชมได้เลยนะครับ วงแรกสาวน้อยเพชรบ้านแพงไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิด ชื่อไลฟ์ว่าลำเพลินออนไลน์ หลังจากไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดใน Facebook ไลฟ์ที่ผ่านมายอดถล่มทลายคนเข้าไปชมหมื่นคนล้านแตก หลังจากนั้นก็ไป on tour ทางกรุงเทพและปริมณฑลวันที่ 10 ถึงวันที่ 20 มีนาคม 2565 ไลฟ์สดครั้งนี้ก็เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกหลังจากกลับมาจากการทัวร์คอนเสิร์ตดูรูปแบบแล้วน่าจะเป็นการรำเรื่องต่อกร แต่ก่อนที่จะมีการรำเรื่องต่อกรกันก็น่าจะมีโชว์ต่างๆที่ให้มารับชม ส่วนรูปแบบจะเป็นแบบไหน ค่อยไปติดตามรับชมกัน ในกลุ่มปิดตอนนี้มีคนเข้าไปยังไม่ถึง 10,000 คนนะครับ และบอสโจได้เปิดเผยว่ามี FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้โอนมาลัยออนไลน์มาให้ศิลปินในวง 120,000 บาทสำหรับศิลปินคนเดียว แต่จะมาเปิดเผยช่วงที่มีการไลฟ์สด ว่าใครจะได้มาลัยออนไลน์พวงนี้ จบจากการไลฟ์สดเดี๋ยวจะมารีวิวให้ว่ารูปแบบการแสดงจะเป็นแบบไหน ค่อยมาติดตามรับชมนะครับวงต่อไปแอนอรดีและบอยศิริชัย จะมีการไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดเย็นนี้เช่นกัน ชื่อไลฟ์สดว่าคิดฮอดคนฟังลำ EP ที่ 19 เบื้องลึกแล้วเป็นไลฟ์สดของแอนอรดี แต่มีบอยศิริชัยที่มาเป็นแขกรับเชิญ ถ้ารูปแบบการไลฟ์สดที่ผ่านมาเมื่อต้นเดือนนี้ ก็จะเน้นไปที่การแสดงร่วมกันระหว่างแอนอรดีและบอยศิริชัย ไม่ว่าการลำเรื่องต่อกรแสดงร่วมกันบนเวที เป็นคู่จิ้นคู่ฮิตที่แฟนๆอยากดูค่ำคืนนี้มาตามไปดูว่าการแสดงจะเป็นรูปแบบไหน แต่คงไม่พ้นการแสดงคู่กันเป็นคู่จิ้นกัน แต่รูปแบบอาจจะเปลี่ยนไป จะมีอะไรใหม่ๆ มาให้รับชมไหมสำหรับในกลุ่มปิดมีคนเข้ามาตอนนี้ 9,000 ปลายๆ จะถึงหมื่นแล้ว ถึงช่วงเวลาสดผ่านกลุ่มปิดเย็นนี้คงทะลุหมื่นล้านแตกอีกแน่นอนสำหรับบอยศิริชัย และแอนอรดี ก็เป็นสองวงหมอลำแสแรงช่วงนี้เปิดการแสดงผ่านกลุ่มปิดให้ได้รับชมกัน รูปแบบจะเป็นอย่างไร หลังจากจบการไลฟ์สดทั้งสองวงแล้ว จะนำมาอัปเดตให้ได้รับชมรับฟัง ใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ